สวัสดีค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับองุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางหวยลาวทดแทนนะคะ มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงให้นะคะ หลายคนก็เข้ากลุ่มไปแล้วเนาะเข้าไปอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะคะ หลายคนก็ยังไม่ได้เข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้คือทำให้ไม่ทันจริง ๆนะคะ ก็เลยเอาไปเข้าในบ้านให้นะคะ ทุกคนแนวทางของฮานอยนะ วันนี้ก็มาลงให้ทาง YouTube เช่นเดิมแล้วนะคะ ก็จะลงให้ปกตินะคะ จะพยายามมาลงให้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าไม่ทันยังไงก็จะลงไว้ให้ที่บ้านนะ เมื่อวานนี้องุ่นก็โพสต์ไปที่หน้าชุมชนนะคะ โพสต์ภาพนิ่งให้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่เห็นกันนะ พอเข้าไปดูแล้วเหมือนเขาขึ้นเหมือนประมาณว่าโพสต์ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ โพสต์ไม่สามารถใช้งานได้ เอ้าเราก็งงนะคะ เราก็ลงไปให้แล้ว หนูก็ว่า เอ๊ะทำไมไม่มีใครกดไลค์ทำไมไม่มีใครคอมเมนต์นะคะ สงสัยก็ไม่อนุมัติโพสต์เรานั่นเองนะคะ โพสต์ไปประมาณ5-6 ชั่วโมง จนนอยพิเศษมันออกผลแล้วอะหนูก็เข้าไปดูโพสต์น่ะ ก็ไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นพอจะเข้าไปคอมเมนต์แล้วเขาก็บอกว่าเป็นโพสต์ที่ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ทาง YouTube เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้เห็นแนวทางนะคะ มาเดี๋ยววันนี้ มาขอแก้ตัวแก้มือไปกับลาวทดแทนก่อนนะคะ วันนี้นะคะในตารางของเรา ประจำงวดวันพุธนะคะ 2 8 และ 3 เด่นวิ่งรูดนะคะ 2 ตัว 8 และ 6 ในส่วนของกำลังวันนะคะ วันนี้วันพุธ 6 5 1 และ 4 ค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 6 1 6 2 6 7 8 2 8 3 และ 8 6 ทุกคนสามารถจับเองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในตารางตรงนี้นะองุ่นก็จะเจาะมาให้เพียงแค่ 6 หาง 9 หางกับตัวกันนะคะอัด 61 และ 83 ค่ะ และตัวกันในวันนี้นะคะ 27 32 และ 39 ค่ะ และชุด3ตัวนะคะ วันนี้ก็จะมี 761 682 283 532 127 และ 786 ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะองุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะ หากผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะองุ่นก็เป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เพื่อช่วยลดตัวเลขให้น้อยลงนะคะ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะรายละเอียดการเข้าบ้านยังไงนะคะ เป็นยังไงก็เดี๋ยวดูรายละเอียดคอมเมนต์ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ